ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online นะครับเกมที่เรารักนะครับวันนี้อยู่กับกิจกรรม Selectable Milestone ครับผมนะกิจกรรมใหม่ล่าสุดทุกคนครับการ์ดถือว่าทำได้แบบสวยสดงดงามนะฮะสำหรับหน้าตาการ์ดครับผมนะหลักๆรอบนี้ครับ Hard Work คุณผู้ชมครับ เป็นปีที่แบบตัว top top stat เยอะมากๆครับผมแต่ตัวล่างๆเนี่ยก็ถือว่าเยอะเหมือนกันทุกคนนะครับผมนะกิจกรรมนี้นะฮะก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับผมนะแต่รอบนี้ทุกคนครับเข้ามาเนี่ยอันดับแรกเนี่ยเข้ามาปุ๊บมันจะให้เราติ๊กก่อนครับว่าเราจะได้ส่วนลดในการแลกตั๋วเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับส่วนตัวผมได้มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันก็ถือว่าครึ่งครึ่งด้วยครับผมเห็นบางคนในกลุ่มเนี่ยได้ เก้าสิบ ก็มีนะ แปดสิบ เก้าสิบ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับแต่ผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันสักชุดหนึ่งนะผมนะ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งล้านแคสคุณผู้ชมครับมาครับเราน่าจะต้องกดตั๋วตรงนี้ก่อนใช่ไหมแล้วค่อยเอาตั๋วมาแลกนะครับอย่างที่บอกผมได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวเราเล่นเลยนะครับอ่า เอาเลยไหมร้อยครั้งเลยไหมมันไม่จำกัดตั๋วใช่ไหม น่าจะไม่นะครับ มาเลยทุกคนครับ ปิดแจ้งเตือน let's go ครับผมเข้ามาฝากกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยนะครับหกสิบเก้าตั๋วครับผม ในการเปิดครั้งแรกโหเงินน่าจะเยอะนะฮะกิจนี้ นะครับการ์ดอื่นๆเนี่ยไม่มีหลุดมาเลยนะครับ หกสิบเก้าอ่ะงั้นผมลอง อ่านี่แล้วกันเราได้หกสิบเก้าครับห้าแปดตัวครับเฮ้ยแบบนี้ดีกว่าคุณผู้ชมห้าตัวครับผมเงินเยอะมากคุณผู้ชมสี่ตัวครับ แปดตัว หกตัวครับคุณผู้ชมเราต้องกี่ครั้งเลยแปดตัวมันก็ถือว่าครึ่งๆอยู่นะทุกคนครับในการกดสิบหรือว่ากดร้อยนะฮะแต่ร้อยเนี่ยผมว่าประหยัดเวลาดีนะครับอ่ะมากดร้อยกันอีกสักหนึ่งรอบคุณผู้ชม ฟืบมาหกสิบแปดตัวครับ มัน limit ตั๋วผมที่หกสิบแปดปะเนี่ย กดต่อครับหกสิบเก้าตัวครับ หลักการไส้ในคือไม่มีเลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะอีก สองพัน คุณผู้ชมครับ อ่ะกดสิบแล้วกันนะอีก สองพัน ก็ แปดตัว ห้าตัวครับ โอ้รอบนี้เก้านะฮะ ถือว่าโอเคครับหกตัวครับ หลักๆที่ให้มาน่าจะเป็นตั๋วแล้วก็เงินนะครับ คิดว่าน่าจะหลักๆน่าจะประมาณนี้ทุกคนครับ อ่ะกดได้ต่อนะครับอีกนิดนึงอีกนิดนึง สองครับ สามครบยังครบยัง รอบสุดท้ายคุณผู้ชมครับผมจะเล่น หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งล้านแคชพอดีนะฮะคุณผู้ชมครับผมแลกได้สองใบคุณผู้ชม นะครับผมแลกได้สองใบนะฮะอ่ะ กดแลกของรางวัลมาเลยแล้วกันครับ โอ้ได้แค่สองใบเองเหรอ ผมเหลืออยู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตั๋วครับ ใบนี้เหรอ อีกสักใบได้ไหมคุณผู้ชม มันอีกแค่สิบห้าใบอ่ะ ผมแถมแล้วกันคุณผู้ชมครับแถมแถมแถมครับได้ใบนี้มาสามใบคุณผู้ชมครับทั้งหมดนะครับ โอเคแต่เกินมานิดนึงครับไม่เป็นไรนะเกินมาประมาณห้าร้อยบาทนะครับส่วนใบที่เลือกครับผมผมจะเลือกเป็นอ่าลุ้นบวกแปดแล้วกัน นะครับใบนี้สามถึงห้าหรอ กับการันตีผมเอาการันตีแล้วกันครับคุณผู้ชมครับ ใบนี้อันนี้คือได้ชัวร์ๆใช่ไหม นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ครับเอาการันตีแล้วกันครับคุณผู้ชมครับ อ่ะอย่างนี้แล้วกัน นะฮะ โอเคแล้วเนาะ รับมานะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มจาก บี พี ก่อนแล้วกันนะฮะ ขออนุญาตเคลียร์ บี พี เลยนะ มาดูครับ ว่าบวกมาเท่าไหร่เดี๋ยวผมคำนวณให้นะฮะ คุณผู้ชมเผื่อใครแบบอยากเติมอะไรเงี้ย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ จะได้ M เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูครับ โห เฉพาะตรงนี้ได้มาแล้วแสนนะฮะ คุณผู้ชมครับ ตรงนี้อีก สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับผม แสนหกได้มาเพิ่มอีก สามหมื่น เป็นแสนเก้าครับ คุณผู้ชมครับ แสนเก้า สองแสนพอดีผมว่านะ น่าจะประมาณนั้นคุณผู้ชม อ่ะนะครับ เกือบเกือบแล้วกัน เกือบเกือบนะครับ ตามคอนเซปต์ครับผม ครั้งแรกจะเป็นครั้งล้างซวย คุณผู้ชมครับ ให้ความซวยทั้งหมดเนี่ย ออกไปในรอบนี้ มา ออกไปให้หมดนะ ที่เหลือนี่ต้องคุ้มนะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ คุณผู้ชม ขอคนละสักหนึ่งไลค์แล้วกัน คุณผู้ชมครับ ปี ดี ซี อุ้ยไฟเฉยว่ะ อังกฤษ กองหน้าครับ แฮร์รี่เคนเหรอ
Nope.
อุ้ย ไม่ใช่ครับ บาน เป็น ดี ซี นะครับ ตรงนี้ครับ โอ้ แต่ได้แค่หมื่นเดียวครับ ยี่สิบสาม ยู ซี แอล นะครับ ผมสองใบเลยแล้วกันฮะ มันเป็นบวกหนึ่งครับ ถ้าเป็นบวกห้านี่คือแบบได้ลุ้นเลยนะ นะครับ เป็น top ห้าสิบนะครับ ไฟครับ เยอรมัน เซนเตอร์แบ็ก มาดริด เฮ้ย รูดิเกอร์เหรอ หมื่นหนึ่งพอดีครับ รูดิเกอร์ครับผม อีกตัวหนึ่งเป็นเลวานครับ อันนี้เป็นคลาสใหม่ล่าสุดที่มีการอัปเดตเข้ามาเลยทุกคนครับ เจ เอ็น เอ็ม นะครับ Journeyman นะครับ หนึ่งร้อยสิบ ครับ Overall มา ถ้าตัวเป้งๆ น่าจะไฟอยู่ทุกคน คลาสใหม่เลยครับ โอเค โอ้โห เฮ้ย มีโซเลสไหม มีโซเลสไหม อ๋อ ฟอร์ลัน เดียโก้ ฟอร์ลันครับ หนึ่งร้อยสิบสอง ครับ ใบนี้ โอ้ แต่มันทำสวยนะ background สวยมากครับ ใบนี้จบน่าจะเป็นการ์ดบวกแปดแล้วทุกคนนะ แต่ก็ถือว่าไฟนะ ใบธรรมดานี่คือแบบไฟแบบบึ้มบึ้มเหมือนกัน คุณผู้ชมครับคลิปนี้ มา ก็ถือว่าเปิดสวยนะครับ เปิดดี เปิดดีครับคลิปนี้ โอ้โห ยู ซี แอล เหรอ ใคร เบลเยียม กองหน้าครับผม ไลฟ์ซิกเหรอ แวนเนอร์เหรอ เอ้ย ไม่ใช่ดิ แวนเนอร์ได้ไง <laughs> ไม่ใช่ โอเบนด้า เออ แวนเนอร์อยู่เยอรมันในบ้า มึนอะไรเนี่ยนะครับ โอเบนด้าครับ หกหมื่นห้าพัน เอ็ม ครับ ที่เหลือการ์ดเราจะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใบ คุณผู้ชมครับที่ลุ้นบวกแปดนะฮะ เดี๋ยวผมเก็บ hard work ไว้ลุ้นที่หลังดีกว่า ผมเอาใบนี้ก่อนนะครับ เก้าสิบแปด บวกทุกคนครับ ไม่สปอตไลท์ก็ แอล แอล อ่ะ ผมดูทรงแล้วนะครับ การันตีบวกแปดนะฮะ คุณผู้ชมใบนี้ แต่น่าจะปีเก่าๆอยู่แล้วมั้ง ปีสปอตไลท์ครับ อังกฤษ ซี เอ็ม จูดได้ไหม ขอจูดแมวกาลาเกอร์ ครับ ซี เอ็ม ต้องจูดปะ โอ้คอนนอร์กาลาเกอร์ครับเออไม่ต้องชี้ครับ แหมชี้ภูมิใจซะด้วยดีขึ้นมาหน่อยทุกคนครับ ไม่เอา อาร์ ที เอ็น ครับปีอื่นมาเหอะ ยกเว้น อาร์ ที เอ็น อะ เริ่ม หนึ่งร้อยสิบห้า ครับใบนี้ มาดูครับคุณผู้ชม เฮ้ยอย่าค้างดิ ใจคอไม่ดี เอช จี อังกฤษ สเปน สเปนปีกเหรอ ปีกขวา โอ้โห สามหมื่นเก้าครับยังไม่มีวี่แววนะขอสักล้าน เอ็ม แล้วกันคุณผู้ชม ล้าน up up อ่ะล้านห้าล้านหก up up อ่ะ ไอ้ปีอะไรอ่ะ ไอ้โกฟูโกฟูนั่นเปล่า ใช่ไหม โอ้โหร้อยยี่สิบเอ็ด เหมือนผมเคยได้นะตัวเนี้ย สี่แสนห้าแล้วไอดีนี้ full ฝรั่งเศสคุณผู้ชม อู้อย่างนี้ได้เล่นครับ ไอดีนี้ full ฝรั่งเศสด้วยครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดฮะน่าจะอ่านว่าโกฟูไหม นะครับถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เฮ้ยได้ได้ได้ สี่แสนห้าครับคุณผู้ชมครับ สวยสวย เฮ้ยอีกแล้วเหรอ อังกฤษ เอส ที ปีเตอร์เขามีไหมปีเนี้ย โอ้โห หัวโคก โอ้ถ้าแปดผมว่าได้ลุ้นอยู่นะ ใบที่สามครับอันนี้คือเราไปแลกมานะฮะใบเนี้ย ได้อยู่นะ hard work ครับ ฮะ <laughs> สหรัฐอเมริกา โอ้โหบวกเจ็ด ทีมลีมป่ะคนเนี้ย ใช่ไหมกองหลังฟูลแลม ถ้าแปดนี่ร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะสำหรับ stat อ่ะเอาละครับคุณผู้ชมครับ สองใบ มีโกฟูนะที่หลุดมานะครับใบหนึ่งนะ ก็นั่นแหละสี่แสนใช่ไหม ร้านเนี่ยผมว่าน่าจะได้อยู่นะเพราะว่าร้อยสิบเก้าเนี่ยมันได้ลุ้นอยู่นะฮะ ใบนี้ครับอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่ เอช จี นะครับ มาครับ hard work ก็ได้คุณผู้ชม โอ้โห เอช จี ฝรั่งเศสอีกแล้ว ซี ดี เอ็ม เฮ้ย ใครวะ
แช่แย่
คือถึงผมจะทำ full ฝรั่งเศสก็จริงนะ แต่ผมก็ไม่อยากได้นะใบแบบเนี้ย โอ้โหคามาร่าครับ สี่หมื่นห้าพัน ครับโอ้ยใบสุดท้ายคุณผู้ชม ใบเนี้ยต้องห้าแสนน่ะสี่แสนห้าแสนอัพอ่ะคุณผู้ชมครับ โอ้ใบสุดท้ายแล้วว่า หมดเร็วๆด้วยครับวันนี้หนึ่งหมื่นนะแถมเศษด้วยห้าร้อย นะครับ ไม่เอา เอช จี ขอร้อง เอช จี มันเกลือเยอะ Hard Work ปีใหม่ทั้งที คาร์ดใหม่ทั้งที ขอ Hard Work แล้วกันคุณผู้ชม มาครับขอร้องละ ไม่เอา เอช จี แอล เอ็น บราซิลได้ไหม โอ้ยเฮียลุงเบิร์ด ไอ้สองแสน โอ้ย จะมา โอ้สองแสนเจ็ดคุณผู้ชม สรุปรวมนู่นครับสี่แสนห้าใช่ไหมหกเจ็ดแสน ผมให้รวมๆกันสักประมาณเก้าแล้วกันเก้าแสนไม่ถึงล้านแล้วกันครับ ไม่ถึงล้านโอ้โหเสียดายอ่ะ ทีมรีมใช่ไหมครับโอ้โหร้อยยี่สิบเอ็ดแสนเดียวน่าจะ น่าจะได้อยู่นะโอเปนด้าขายออกนะครับ ปีเตอร์คราวช์นะครับร้อยยี่สิบสามแสนถ้าเขามาบวกแปดน่าจะถึงนะครับที่เหลือที่จริงมันเป็นการันตีนึกออกไหมฮะแต่ตัวมันออกมาแบบไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าได้ใช้จริงสำหรับทีมนี้น่าจะเป็นตัวนี้แหละโกฟูนะ น่าจะเป็นตัวที่เล่นได้ด้วยครับมีความเร็วนะ วิ่งแบบกระจายแน่นอนนะตัวนี้ครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับผมนะสำหรับคลิปนี้ชอบก็ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันทุกคนครับกิจเนี้ยนะครับก็มีความน่าสนใจเพราะว่ามันให้เราเลือกนะระหว่างการันตีนะครับแล้วก็คือกับที่ต้องไปลุ้นเองอ่ะอันนี้ก็อยู่ที่คุณผู้ชมเลยนะอยากลองยังไงนะครับก็สุดแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ โอ้แต่ เอช จี นะ ทำผมเจ็บสองตัวเลยอ่ะดูดิ อันนี้ขายออกนะฮะมีคนตั้งรับด้วยครับมานี้ครับผมนะชอบใจฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับคลิปหน้านะจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ค่อยมาว่ากันนะครับคลิปนี้ไปละคุณผู้ชมครับผมสวัสดีครับ